เทสลาที่ถูกที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย เมื่อเทสลาประเทศไทย เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่หลายคนรอคอย และทำให้ตลาด EV สะเทือนอย่างชัดเจน รถคันนั้นก็คือ Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี พร้อมราคาอย่างเป็นทางการเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใช่ครับ นี่คือ Tesla ใหม่ ป้ายแดง ที่มีราคาถูกที่สุด ตั้งแต่ Tesla เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย นั้นภาพรวมการเปิดตัวในไทย Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี รุ่นนี้เป็นรถนำเข้าแบบ ซี บี ยู จากประเทศจีน เช่นเดียวกับ Tesla รุ่นอื่นๆ ที่วางจำหน่ายในไทย Tesla วางตำแหน่งรุ่นนี้อย่างชัดเจน ให้เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของ Tesla ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเป็นการลดช่องว่างระหว่าง Tesla กับรถไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่น และค่ายจีนระดับบน พูดตรงๆคือ นี่คือหมากสำคัญของ Tesla ในการขยายฐานลูกค้าในประเทศไทยอย่างจริงจัง นั้นราคาและการรับประกัน ราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมการรับประกันตามมาตรฐาน Tesla ได้แก่ รับประกันคุณภาพตัวรถ สี่ ปี หรือ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ และระบบขับเคลื่อนนะแปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ซึ่งการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี ถือเป็นจุดแข็งสำคัญของ Tesla และช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานรถไฟฟ้าในระยะยาว ลา คิม สเปคหลัก Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี มาดูรายละเอียดสเปคหลักของรุ่นนี้กัน Tesla Model สาม Standard ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือ อาร์ ดับเบิลยู ดี ตัวเลขสมรรถนะที่น่าสนใจ ได้แก่ ระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ในเวลา หกจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านการชาร์จ รองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี กำลังไฟสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ ในการใช้งานจริง การชาร์จประมาณ สิบห้า นาที สามารถเพิ่มระยะทางได้ราว สองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพแบตเตอรี่และสถานีชาร์จ นี่คือจุดเด่นของ Tesla ที่ยังคงเหนือกว่ารถไฟฟ้าหลายรุ่นในตลาด ทั้งเรื่องระยะทางและความเร็วในการชาร์จ ใหม่ภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยี แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ภายในของ Tesla Model สาม Standard ยังคงให้ประสบการณ์แบบ Tesla อย่างครบถ้วน ภายในมาพร้อม หน้าจอกลางทัชสกรีนขนาด สิบห้า สี่ นิ้ว ใช้ควบคุมระบบต่างๆของรถแทบทั้งหมด หลังคากระจกแบบ Panoramic Glass Roof เบาะนั่งวัสดุ หนังสลับผ้า ระบบเสียงลำโพง เจ็ด ตำแหน่ง กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ช่องแอร์ด้านหลังปรับทิศทางด้วยมือ ระบบช่วยขับขี่ที่ให้มาคือ Autopilot พื้นฐาน ประกอบด้วย Auto Steer Adaptive Cruise Control แบบ Stop Go ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในเมืองและการเดินทางไกล สิ่งที่ถูกตัดออกเพื่อให้ราคาถูกลง แน่นอนว่าเพื่อให้ทำราคาได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เทสล่าต้องมีการตัดอุปกรณ์บางรายการออก เมื่อเทียบกับ Tesla Model สาม อาร์ ดับเบิลยู ดี รุ่นราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ถูกตัดออกได้แก่ ระบบวิทยุ เอฟ เอ็ม และ แดบ เดา ระบบเสียงลดจาก เก้า เหลือ เจ็ด ลำโพง หน้าจอด้านหลังขนาด แปด นิ้ว ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light ระบบอุ่นเบาะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนาน ปุ่มปรับเบาะนั่งไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นปรับผ่านหน้าจอกลาง ทั้งหมดนี้ช่วยให้ราคาลดลงถึง สองแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งคำถามสำคัญคือ ผู้ใช้งานยอมแลกออปชันเหล่านี้กับราคาที่ถูกลงเกือบ สามแสน บาท ได้หรือไม่ สีตัวถัง และภายใน Tesla Model สาม Standard มีสีตัวถังภายนอกให้เลือก สาม สี ได้แก่ Stealth Grey สีพื้นฐานไม่ต้องเพิ่มเงิน Multicoat White Pearl เพิ่ม ห้าหมื่น บาท Diamond Black เพิ่ม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ภายในห้องโดยสารมีให้เลือกเพียงโทนสีดำ Black เรียบง่าย ตามสไตล์ Tesla ถ้ามองในภาพรวม Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี คือรถที่เน้นความคุ้มค่าของพื้นฐาน คุณยังได้ R แพลตฟอร์ม Tesla แบตเตอรี่คุณภาพ สมรรถนะดี ระบบชาร์จเร็ว เทคโนโลยี Autopilot แต่ยอมลดความหรูหรา และลูกเล่นบางอย่างในห้องโดยสาร ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้ Tesla คันแรก เน้นใช้งานจริง ขับทุกวันเดินทางไกลได้ และไม่ซีเรียสออปชันหรูมากนัก รุ่นนี้ถือว่าคุ้มมาก แต่ถ้าคุณต้องการความพรีเมียมในห้องโดยสาร ออปชันครบ และลูกเล่นมากขึ้น อาจต้องขยับไปดูรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี ตัวบน สรุปแบบสั้นและชัดเจน Tesla Model สาม Standard อาร์ ดับเบิลยู ดี ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท คือเทสล่าที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ณ ตอนนี้ และเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของตลาดรถไฟฟ้าไทย คำถามสุดท้ายคือ ถ้าเป็นคุณจะเลือกเทสล่าราคา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน หรือรถไฟฟ้าจากค่ายอื่นในงบใกล้เคียงกัน คอมเมนต์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆ